สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลงข่าว หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็นข้อสั่งการและก็คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายกให้ความสนใจในเรื่องการปลูกป่าโดยเฉพาะการปลูกป่าชายเลนนะครับดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นตัวการหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เพื่อให้สามารถใช้เป็นคาร์บอนเครดิตซึ่งเอกชนให้ความสนใจและก็ได้มีการประสานมายังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการจัดหาพื้นที่ป่าเพื่อดำเนินการด้วยนะครับ ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญกับการปลูกป่าเป็นการสนองพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 9 และต่อเนื่องในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ นอกจากนั้นแล้วท่านนายก ได้สั่งการในที่ประชุมครม.นะครับให้มีการส่งเสริมการปลูกป่า การลดการเผาป่านะครับรณรงค์ให้ปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานแบบเดิม ให้เป็นพลังงานสะอาด และก็ให้มีการเตรียมมาตรการไว้ล่วงหน้า ในการยกร่างกฎหมายนะครับโดยให้ปรึกษากับท่านรองวิษณุนะครับ นอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรียังย้ำว่าการประชุม COP26 เป็นวาระโลกวาระประเทศ เป็นการดำเนินการร่วมกันเพื่อโลกเพื่อมนุษยชาติและคนไทยทุกคนนะครับ ในส่วนของมติครม.ที่สำคัญนะครับเรื่องแรกนะครับ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงิน 76,080.95 ล้านบาทนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2564 ถึง 65 เพิ่มเติมนะครับ จากวงเงินโครงการทั้งสิ้น 89,306.39 ล้านบาทนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติไปแล้วนะครับจำนวน 13,225.45 ล้านบาทนะครับเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เพื่อใช้สำหรับการประกันรายได้ ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับรวมทั้งหมด 33 งวด ในส่วนของวงเงินการอนุมัติในครั้งนี้นะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่ 1 วงเงินจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรจำนวน 74,569.31 ล้านบาทนะครับ 2 ค่าใช้จ่ายธกส.จำนวน 1,511.64 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นไปตามยอดคงค้างรวมทั้งหมดของภาระที่รัฐจะต้องชดเชยตามมาตรา 28 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังนะครับพ.ศ. 2561 นะครับที่ปรับเพิ่มจากร้อยละ 30 เป็นร้อยละ 35 ของกรอบ วงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ในส่วนของชนิดข้าวและพื้นที่นะครับประกันรายได้ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกเจ้านะครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียวในพื้นที่เพาะปลูกข้าวทั่วประเทศ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวณราคาความชื้นไม่เกินร้อยละ15ไม่เกินครัวเรือนละ40ไร่นะครับ ในส่วนการจ่ายเงินนั้นก็ให้ธกส.จ่ายเงินชดเชยเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดภายใน3 วันทำการ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติหลักการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่3นะครับวงเงินทั้งสิ้น 10,065.69 ล้านบาทนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ในกรณีที่ราคายางตกต่ำในช่วงโควิด -19 นะครับเป้าหมายก็คือประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับที่ขึ้นทะเบียน และเกษตรกรที่แจ้งข้อมูล พื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 จำนวนประมาณ 1.88 ล้านรายนะครับพื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ 19.16 ล้านไร่ ในส่วนของหลักเกณฑ์นะครับก็จะเป็นสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไปนะครับที่กรีดแล้วรายละไม่เกิน 25 ไร่นะครับ 1 ราคายางที่ประกันรายได้นะครับได้แก่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด 57 บาทต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย 23 บาทต่อกิโลกรัม 2 ผลผลิตยางนะครับยางแผ่นดิบและน้ำยางสดไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อไร่ยางก้อนถ้วยไม่เกิน 40 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับในส่วนของการประกันรายได้เกษตรกรนะครับมีพืชด้วยกัน 5 ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยางพาราและปาล์มมันสำปะหลังนะครับแต่ว่าในส่วนของ 4 ชนิดนะครับก็ราคาก็ยังดีอยู่สูงกว่าราคาประกันนะครับ
มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมานะคะ เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดสายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งยังไม่พบในประเทศไทย แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทย วันนี้คณะรัฐมนตรีก็มีมติให้การดำเนินการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดนั้นเป็นไปในรูปแบบของ RT-PCR ต่อไปนะคะ เพราะว่าเมื่อการประชุมศบควันศุกร์ที่ผ่านมานั้นได้มีการปรับให้เป็นในรูปแบบ ATK แต่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 16 ธันวาคม แต่ด้วยสถานการณ์ตรงนี้เราก็จะต้องป้องกันไว้ก่อน มติครม.ก็เลยให้ดำเนินการตรวจในรูปแบบ RT-PCR ต่อไปค่ะ เรื่องที่2ค่ะ เรื่องของสถานะทาง การเงินการคลังนะคะเรื่องหนี้สาธารณะวันนี้คณะรัฐมนตรีรับทราบการรายงานสัดส่วนหนี้สาธารณะและรายงานสถานะหนี้สาธารณะของภาครัฐ แล้วก็ความเสี่ยงทางการคลังค่ะรายละเอียดก็จะมีดังนี้นะคะ ในส่วนของสัดส่วนหนี้สาธารณะ ก็จะมีประเด็นหลักๆคือ4กรอบการบริหารด้วยกันตามมาตรา 50 ของพรบวินัยการเงินการคลังนะคะสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศกรอบที่กำหนดไว้ต้องไม่เกิน70% ณ ปัจจุบันนี้สิ้นเดือนกันยายนปี 2564 ก็คือสิ้นปีงบประมาณ 2564 นั้นสัดส่วนที่เกิดขึ้นจริงอยู่ที่ร้อยละ 58.15 ค่ะ กรอบที่2คือสัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณกรอบกำหนดไว้ที่ไม่เกินร้อยละ 35 สัดส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นจริงคือร้อยละ 32.27 กรอบที่ว่าด้วยสัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อหนี้สาธารณะทั้งหมด ตั้งเพดานไว้ที่ไม่เกินร้อยละ 10 ปัจจุบันสัดส่วนอยู่ที่เพียงร้อยละ 1.8 เท่านั้นค่ะ สัดส่วนสุดท้ายคือเรื่องของภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้จากการส่งออกสินค้าและบริการกรอบกำหนดไว้ที่ไม่เกินร้อยละ 5 ปัจจุบันสัดส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นจริงเพียงร้อยละ 0.06 ค่ะ ส่วนสถานะ หนี้สาธารณะนั้นนะคะที่จะมีของทั้งหนี้ภาครัฐแล้วก็หนี้ของ รัฐวิสาหกิจหนี้สาธารณะคงค้างมีจำนวน 9.34 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 58.15 ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศค่ะส่วนมากก็คือมาจาก การกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณปี 2564 แล้วก็การกู้เงินภายใต้พรก.กู้เงินเพื่อมาใช้ในการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ ส่วนหนี้เงินกู้คงค้างของหน่วยงานรัฐนะคะอื่นๆเช่นรัฐวิสาหกิจที่ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะอย่างเช่นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนั้น มีอยู่ที่ 1.2 แสนล้านบาท รัฐวิสาหกิจ ที่ รัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะที่ทำธุรกิจให้กู้ยืมเงินเช่นสถาบันการเงินหรือธุรกิจประกันสินเชื่อที่กระทรวงการคลังไม่ได้ค้ำประกันเช่นบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์อันนี้อยู่ที่ 5.9 แสนล้านบาทนะคะ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีหนี้อยู่ที่ 7,850 แห่งคิดเป็นจำนวน 3.65 หมื่นล้านบาทและในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยมีจำนวน 4.61 ล้านบาทในส่วนของความเสี่ยงทางการคลังนะคะ พบว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้กรอบในการบริหารหนี้สาธารณะที่คณะกรรมการการเงินการคลังได้กำหนดค่ะ เรื่องต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนตามนโยบาย ผลักดันให้ ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติหรือว่า Medical Hub แล้วก็เป็นการรองรับนโยบายการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของรัฐบาล วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการนะคะในการตรวจลงตราวีซ่าประเภทใหม่ เป็นวีซ่าเพื่อการรักษาพยาบาล ภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่า Medical Treatment Visa ค่ะ วีซ่านี้จะมีอายุ ของระยะเวลาของวีซ่าคือ 1 ปี เป็นวีซ่าที่จะอนุมัติให้กับชาวต่างชาติที่เดินทางมาเพื่อเข้ารักษาพยาบาลในประเทศไทยระยะยาวค่ะ เพราะที่ผ่านมาคนที่จะเดินทางมารักษาพยาบาลในประเทศไทยนั้น เขาจะต้องใช้วีซ่าในประเภทท่องเที่ยวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นภาระในเรื่องของการต่ออายุวีซ่า การมี medical treatment visa ตรงนี้ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาใช้บริการทางด้านสาธารณสุขในประเทศไทยรวมถึงผู้ติดตามด้วยนะคะ Medical Treatment Visa จะให้ผู้ติดตามได้ไม่เกิน 3 คน โดยขอรับวีซ่าประเภทคนอยู่ชั่วคราวค่ะ อัตราค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่าอันนี้คือรายละ 6,000 บาท ถ้าขออยู่ต่อก็จะมีค่าธรรมเนียมรายละ 1,900 บาทต่อครั้งค่ะ รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวจะส่งตามไปนะคะ ให้ทางผู้สื่อข่าว อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบวงเงินอุดหนุนบริการสาธารณะจำนวน 5,555 ล้านบาท ให้กับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.และการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับขสมก.นั้นจะได้รับเงินอุดหนุน 2,279 ล้านบาท และการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน 3,278 ล้านบาท เพราะว่า 2 องค์กรนี้เป็นรัฐวิสาหกิจที่ให้บริการแก่พี่น้องประชาชนโดยอัตราค่าบริการนั้นคิดต่ำกว่าต้นทุน จึงประสบปัญหาขาดทุนมาอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงต้องให้การอุดหนุนในส่วนตรงนี้เพื่อให้การดำเนินการมีประสิทธิภาพและดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ มาสู่เรื่องของกฎหมายกันด้วยบ้างนะคะ คณะรัฐมนตรี อนุมัติร่างกฎกระทรวงในเรื่องของการยื่นรายการแบบ คำร้องคำขอการเสียภาษี ให้เป็นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ อันนี้เป็นไปตามนโยบาย Digital Government และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเป็นการลดขั้นตอนในการรับบริการ ในร่างกฎกระทรวงนี้ได้กำหนดให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีอากร ผู้นำส่งภาษี ผู้ประกอบการจดทะเบียนหรือบุคคลใดนะคะเมื่อสามารถยื่นแสดงรายการภาษีได้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า Application Programming Interface หมายความว่าเวลาที่เรายื่นหรือแสดงแบบเสียภาษีตลอดจนรับใบเสร็จเนี่ยจะทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยจะมีการพิสูจน์และยืนยันตัวตนของผู้เสียภาษีอากรหรือผู้นำส่งภาษีค่ะและเมื่อยื่นรายการครบแล้วก็จะได้รับใบเสร็จทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างมากนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนได้บริจาคให้กับองค์กรที่ปฏิบัติหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขท่านเหล่านั้นก็จะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของการลดหย่อนภาษีครั้งนี้เป็นมาตรการจูงใจให้บริจาคแก่ศิริราชมูลนิธิและมูลนิธิจุฬาภรณ์ในรูปแบบ e-donation นะคะเงื่อนไขคือถ้าผู้บริจาคไม่ว่าจะเป็นประชาชนโดยทั่วไปหรือว่านิติบุคคลถ้ายื่นบริจาคให้กับศิริราชมูลนิธิหรือมูลนิธิจุฬาภรณ์ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้หลักการก็เหมือนในกรณีอื่นๆก่อนหน้านี้นะคะเช่นบุคคลธรรมดาให้ยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้พึงประเมินหลังจากหักค่าใช้จ่ายและหักลดหย่อนเป็นจำนวน2เท่าของจำนวนเงินที่บริจาคแต่จะต้องไม่เกิน10%ของเงินได้พึงประเมินหลังค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนภาษีค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของ ร่างพรบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะเป็นการแก้ไขร่างพรบตรงนี้เพื่อเพิ่มความคล่องตัวแล้วก็ ให้โอกาสกับสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญได้มีโอกาสในการตัดสินใจการลงทุนของตัวเองนะคะสาระของการแก้ไขพรบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็คือ 1. กำหนดให้กองทุนกบข.สามารถรับโอนเงินของผู้ที่เคยเป็นสมาชิกของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกองทุนอื่นที่จัดขึ้นตามกฎหมายนะคะมาสู่กองทุนกบข.ได้ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้ามารับราชการสามารถเริ่มสะสมเงินกับกบข.คือถ้าอยู่เอกชนแล้วมาเป็นราชการก็โอนมาสมทบกบข.ได้นะคะแก้ไขเพิ่มเติมอัตราการส่งเงินสะสมของสมาชิกโดยให้ส่งได้ไม่เกิน30%ของเงินเดือนจากเดิมนั้นทำได้เพียงแค่15%ของเงินเดือนเท่านั้นค่ะอีกอันหนึ่งก็สำคัญนะคะกรณีที่สมาชิกกบข.เสียชีวิตและผู้รับสิทธิ์มรดกหรือว่าลูกหลานเนี่ยไม่ได้มาติดต่อขอยื่นรับเงินกบข.กฎหมายนี้จะอนุญาตให้กบข.บริหารเงินนั้นต่อไปได้ตามแผนการลงทุนที่สมาชิกได้เลือกไว้ก่อนเสียชีวิตค่ะยังรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวจะส่งให้กับผ่านไปยังผู้สื่อข่าวนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับในส่วนของคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะที่สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องแรกนะครับกลุ่มท่านอุตมะคุณสนธิรัตน์จะเปิดตัวพรรคใหม่ปี 65 นี้ถ้ามีการทาบทามพลเอกประยุทธ์ไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าผมไม่ทราบข่าวนี้นายกยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ ข้อที่2นะครับเรื่องร่างพรบตำรวจตามรายงานตำรวจเสนอให้มีการปรับโครงสร้างของกตช.และก็กตร.นะครับโดยเฉพาะกตร.ต้องการตัดฝ่ายบริหารหรือหมายถึงตัวนายกนั่งทำหน้าที่เป็นประธาน และให้ผอ.ตร.นั่งทำหน้าที่แทนทำให้ถูกมองว่าตำรวจต้องเป็นอิสระในการขับเคลื่อนงานนายกรัฐมนตรีจะมองแนวทางอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดครหาว่าตำรวจเป็นรัฐอิสระนะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าเป็นเรื่องของการมาธิการพิจารณานายกทำงานตอนนี้ก็ทำตามอำนาจหน้าที่อย่างสุจริตโปร่งใสเป็นธรรมแล้ว ฟังความเห็นซึ่งกันและกัน ข้อที่3กรณีที่เอกชนผู้รับเหมารันเวย์เส้นที่3สนามบินสุวรรณภูมิทั้งวิศวกรและก็ผู้รับเหมาออกมาเปิดเผยว่าถูกกดดันให้ลดสเปคของวัสดุระบบไฟนะครับแต่ว่าเอกชนไม่ยินยอมลดสเปค เพราะกลัวมีความผิดอาจส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับแล้วก็เรื่องนี้ส่อมีการทุจริตหรือไม่ ทราบเรื่องนี้หรือไม่ ได้มีการตรวจสอบหรือยังนะครับ ท่านนายกก็ชี้แจงว่าทางการท่าอากาศยานนะครับได้ตอบยืนยันชัดเจนแล้วทำตามทุกอย่างถูกต้องตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพรบการติดตั้งระบบไฟจะต้องเป็นวัสดุที่ได้ตามมาตรฐาน อยู่ใน vendor list ที่กำหนดไว้ใน TOR และสัญญาจ้าง ปัจจุบันผู้รับจ้างยังไม่ยื่นขออนุมัติระบบไฟฟ้าแต่อย่างใด ข้อต่อไปนะครับโอไมครอนทำให้เริ่มมีบางชาติปิดประเทศคุมการแพร่ระบาดอย่างญี่ปุ่นอิสราเอลนะครับท่านนายกชี้แจงว่า เป็นเรื่องปกติของโรคระบาดเรื่องการกลายพันธุ์ของไวรัส เป็นเรื่องที่สังคมโลกต้องพบในการระบาดของโควิด -19 รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขมีการติดตามการกลายพันธุ์ทุกสายพันธุ์โดยมีการตรวจผู้ติดเชื้ออาทิตย์ละ 4-5 พันคนอยู่แล้ว รัฐบาลได้สั่งการให้ติดตามตรวจหาผู้ติดเชื้ออย่างเข้มงวดเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อโอไมครอนอย่างรวดเร็วที่สุด คงมาตรการเข้มข้นสำหรับการเดินทางเข้าประเทศทางอากาศและเพิ่ม เรื่องการเข้าทางบกและทางเรือโดยสั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงและจะลงโทษเจ้าหน้าที่ที่มีการปล่อยปละละเลยเรื่องเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมาย และก็มีการติดตามข้อมูลโอไมครอนอย่างใกล้ชิดว่าโอไมครอนมีคุณสมบัติการแพร่กระจายเชื้อรุนแรงกว่าเดลต้าอัลฟา หรือผู้ติดเชื้อมีอาการรุนแรง มากกว่าหรือไม่อย่างไรนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับระหว่างนี้ที่เศรษฐกิจกำลังเดินหน้าไปด้วยดี โอไมครอนทำให้เกิดความวิตกกังวล นายกรัฐมนตรีจะสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรนั้นนะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าเตรียมความพร้อมเรื่องมาตรการควบคุมป้องกันการติดตามให้ทันสถานการณ์เร่งฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมมากขึ้น เพราะจะช่วยลดอัตราอาการรุนแรงได้และลดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ทุกสายพันธุ์ได้ ให้ข้อมูลต่อประชาชนหากพบโอไมครอนในประเทศอย่างทันท่วงที และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจาก กระทรวงสาธารณสุขเพื่อร่วมมือในการป้องกันใช้หลักการ Universal Prevention คือคิดว่าทุกคนมีความเสี่ยงทั้งหมดนะครับต้องป้องกันตัวเองเสมอตามมาตรการ DMHTTA นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ